สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ควันหลงหลังเกมนะครับ ถ้าหากใครหลายคนได้อ่านวันพีซเนี่ยหรือไม่ได้อ่านเนี่ยตอนนี้คำที่เป็นไวรัลส่วนใหญ่ก็จะเป็น เฮ้ย นี่มึงมีฮาคิปะเนี่ย โอ้โห เรียกว่าฮิตกันทั่วหมู่วัยรุ่นนะครับ ก็คือแบบโหพลังที่มันสุดยอดใช่ไหมในเรื่องของวันพีซนะครับ ทีนี้ ต้องบอกว่าโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องแต่งใช่ไหมมันอาจจะเป็นการ์ตูน แต่วันนี้นะครับควันหลงหลังเกม ผมจะนำผู้เล่นคนหนึ่งที่ใช้ฮาคิจริงๆ มาให้ทุกคนดู และผมบอกเลยว่านี่คือบุคคลที่โคตรจะโหด และเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นของ Boston Celtics ชุดนี้ครับ Luke Kornet ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับควันหลงหลังเกมอันนี้นะครับก็คือเกมที่ทางด้านของ Boston Celtics ครับเพิ่งจะเจอทางด้านของ Cavalier ไปหมาดๆเลยครับ ทีนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะคือต้องบอกว่าในเกมนี้นะครับมันมีช็อตหนึ่งที่กลายเป็นไวรัลไปแล้วฮะนั่นก็คือการที่ทางด้านของไอแซคโอโฮโรยิงไม่ลง 3 แต้มถึง 2 ครั้งนะครับซึ่งถามว่ามันแปลกตรงไหนไอแซคโอโฮโรนะครับยิงไม่ลง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกครับ แต่ประเด็นคือมันก็ค่อนข้างที่จะ wide open ถูกไหมแล้วตัวของเขาเนี่ยก็น่าจะสามารถยิงลงไปได้ แต่ประเด็นครับคือทางด้านของ Luke Kornet เนี่ยแหละฮะใช้ฮาคิบล็อกฮะ ใช้ฮาคิบล็อกครับเขากระโดดแทบจะใต้แป้นอะอยู่ในแทบจะเหยียบเส้น restricted area แล้วก็กระโดดบล็อกฮะกระโดด contest ซึ่งนั่นแหละครับ นี่คือการใช้ฮาคิบล็อกครับทางด้านของไอแซคโอโฮโรถึงกับต้องยืนงงครับว่า เฮ้ย นี่กูยิงไม่ลงได้ไง ทั้งๆที่มันค่อนข้างจะ wide open ขนาดนี้ ตั้งใจยิงขนาดนี้ และ 2 รอบด้วยกันครับ ที่ Luke Kornet ใช้ฮาคิอย่างนี้ ในการ block attempt หรือว่าไป contest shot ทางด้านของไอแซคโอโฮโรครับ แต่ถามว่านี่คือครั้งแรกหรือเปล่าครับ ที่เขาใช้ฮาคิในการ contest shot ในการ block shot ไม่ใช่ครับ ย้อนไปประมาณ 7 เดือนที่แล้วครับ ผมไปเจอใน YouTube ครับว่า เฮ้ย เขาก็ใช้การใช้ฮาคิเนี่ยบล็อกผู้เล่นคนอื่นของ Raptor เหมือนกัน ซึ่งถามว่ามีแค่ Raptor เหรอ ไม่ใช่อีกครับ เพราะว่าย้อนกลับไป 5 เดือนที่แล้วครับ ในช่วงที่เซลติกเจอฮีททางด้านของ Luke Kornet ก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับ คือการใช้ฮาคิ contest shot หรือว่า block shot และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเกมที่เจอกับ Memphis Grizzlies อีก โอ้โห เนี่ยแหละครับ ถ้าใครคิดว่ามันมีอยู่แค่ในแอนิเมะอยู่ในมังงะนะครับ อยู่ในแบบชีวิตที่ไม่มีความเป็นจริงอะฮะ ทุกคนกำลังคิดผิดครับ เพราะว่าเขาคนนี้คือคนที่พิสูจน์แล้วครับว่า เมื่อไหร่ที่เขาใช้ฮาคิบล็อก คนยิง 3 แต้ม จะหวั่นไหว จะโดนพลังกดดัน และเรียกได้ว่ามันเหมือนมีมือมาอยู่ตรงหน้าคนยิงเลยทีเดียวนะฮะ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากๆ และเขาจะกลายเป็นอาวุธลับของเซลติกในอีกไม่ช้านี้ครับ และผมขอแนะนำให้รู้จักก่อนที่จะจบคลิปไป คนคนนี้คือ Luke The Haki Block Kornet ครับ